ไปดูเรื่องการสอบทุจริตจำนำข้าวแล้วก็มันสำปะหลังกันต่อค่ะ เพราะว่ามีความคืบหน้า
ครับ
ตอนนี้ก็มีการเร่งนะคะ เรื่องของโครงการทุจริตรวมทั้งโครงการแทรกแซงราคาพืชผลการเกษตรด้วย โดยล่าสุดนะคะสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตของรัฐหรือว่าปปทค่ะ โดยเข้าไปตรวจสอบนะคะลงพื้นที่เพื่อสอบข้อเท็จจริงในเรื่องการทุจริตรับจำนำข้าวครบทุกพื้นที่ทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้น แปดร้อยห้าสิบสาม สำนวนค่ะ ซึ่งบอร์ดปปทก็บอกว่าทยอยตั้งอนุกรรมการไต่สวนเป็นรายคดีแล้ว สามร้อยแปดสิบแปด สำนวน และคาดว่าจะทยอยตั้งอนุกรรมการไต่สวนความผิดครบทั้งหมด โดยคุณประสงค์ปรียาจิตเลขาปปทก็ระบุว่าในการไต่สวนเดินหน้าอย่างรวดเร็ว บอร์ดปปทจะพิจารณาแต่งตั้งอนุกรรมการขึ้นอีกหนึ่งชุด เพื่อให้คำแนะนำหรือว่าให้คำปรึกษาในการสอบสวน ส่วนความคืบหน้าการตรวจสอบความรับผิดทางละเมิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่เกิดขึ้นจากโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนั้น อยู่ระหว่างการสรุปข้อมูลเสนอกับพลเอกไพบูลย์ คลุ้มฉายา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในฐานะที่เป็นบอร์ดประธาน สอตช ภายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ครับอีกหนึ่งเรื่องก็คือโครงการแทรกแซงราคามันสำปะหลังนะครับหลังจากปปทได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบรรดาโกดังที่เก็บมันสำปะหลังต่างๆปรากฏว่าบางแห่งฮะมันมีกองดินที่อยู่บริเวณด้านใต้ของกองมันสำปะหลังนะฮะคือคล้ายๆกับเป็นการหลอกตาเอาไว้ว่ามันมีปริมาณมันเยอะนะครับโดยทางปปทก็จะเรียกเจ้าของโกดังแล้วก็เจ้าที่คลังสินค้ามาให้ปากคำครับถึงการตรวจนับจำนวนการรักษามันสำปะหลังตลอดไปถึงการเก็บรักษาฮะตามที่รัฐบาลรับซื้อหรือว่ารับจำนำเอาไว้นะครับ